วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีขจัดคราบเลือดคราบประจำเดือนบนผ้านวมกันนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งผืนเลยนะคะ เราก็จะมาใช้น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ใช้ตัวสีแดงก่อนนะคะ หยดลงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ซักตามปกติได้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นคราบเลือดคราบประจำเดือน พอเราใส่น้ำสีขาวนี้ลงไปนะคะ มันจะกัดแล้วมันจะ กัดให้มันฟูฟู คราบเลือดมันก็จะหลุดออกไป ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ อ่า อันนี้ เราก็หยดลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นคราบเลือดปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยาอย่างนี้เลยนะคะ อืม หยดไปได้เลย คราบเลือดก็จะหลุดออกไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งซับตามปกติได้เลยนะคะ อันนี้คือขจัดคราบเลือดเฉพาะจุดให้ดูก่อนนะคะ ลองเอาน้ำใส่ดูว่าจะหลุดออกไหม ตรงจุดตรงนี้ออกไปแล้ว หนึ่งจุด ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำยามันกัด แล้วเราก็ไปซัก ตั้งซักตามปกติได้เลย ถ้าไม่ออกเราก็หยดอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าเราจะพอใจ เห็นไหมคะ เริ่มกัดเริ่มหลุดออกไป นี่อีกนะคะ เห็นไหม กัดทิ้งไว้เลย อย่างนี้เลยนะคะ น้ำยาสีขาวตัวนี้กัดมือนะคะ เห็นไหมคะ กัดมือเหมือนที่กัดที่เนื้อผ้าค่ะ ถ้ามันโดนมือเราก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทั้งผืนเลย อ่ะ ดูตรงที่เราขจัดก่อนเนาะว่ามันหลุดออกจริงๆนะคะ น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ อ่ะ ดูตรงจุดนี้ก่อนนะคะ เอาน้ำมาราดให้ดู เห็นไหมคะคราบเลือดเริ่มจางออกไปนะคะ เราทำวิธีนะคะหยดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ จางออกเริ่มจางออก หลังจากนั้นเราก็ตั้งซักตามปกติได้เลยนี่คือวิธีการสาธิตขจัดคราบเลือดบนผ้านวมนะคะ ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ นะคะ จากที่เป็นสีเข้มๆที่เป็นรอยด่างๆดวงๆก็เริ่มหลุดออกไป แล้วเราก็ตั้งซักอัตโนมัติได้เลยนะคะนี่คือวิธีการสาธิตขจัดคราบเลือดบนผ้านวมผ้าปูที่นอนกับผลิตภัณฑ์น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำค่ะ